รู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณแม่กินเข้าไปส่งผลถึงลูกเรากินอะไรเข้าไปปุ๊บนะคะให้คุณแม่ค่ะสังเกตสังเกตตัวเองด้วยว่าฉันกินเข้าไปแล้วเนี่ยฉันยังโอเคอยู่ไหมยังไม่ได้แบบแบบเจ็บแน่นหน้าอกหรืออะไรใดๆเออผื่นฉันไม่ขึ้นเออปากฉันไม่บวมตาฉันไม่บวมโอเคฉันไม่แพ้อ่ะโอเคไหมเธอกินเธอสังเกตอาการตัวเองนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าให้นมลูกสังเกตอาการลูกด้วยนะคะก็หลังจากที่เรากินไปปุ๊บสังเกตอาการลูกลูกมีอะไรไหมเนาะถ้าสมมุติว่ากินไปแล้วนะคะโอ้ลูกหลับได้สบายดีท้องนิ่มดีโอ้โอเคน้ำหนักตัวขึ้นดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าสมมติคุณกินเข้าไปปุ๊บนะคะแล้วคุณก็แบบมาสังเกตอาการลูกโอ้ยทำไมวันนี้เรากินอาหารประเภทนี้ลูกร้องงอแงจังเลยแล้วก็เมินหน้าจังเลยแบบดูท่าไม่อยากจะกินนมเราจังเลยแสดงว่าอาหารที่เรากินบางอย่างอันนั้นนะคะอาจจะส่งผลถึงลูกบางทีอาจจะแบบมีกลิ่นที่มันแบบไม่เหมือนเดิมแปลกไปไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่ากินไปปุ๊บแล้วลูกมีอาการคือแบบโอ้โหท้องอืดร้องไห้โยเยมากอะไรเงี้ยค่ะถ้าเรากินอะไรเข้าไปแล้วลูกมีอาการแบบนั้นอ่ะก็ลองเลี่ยงถ้าสมมุติว่าลูกเราเลี่ยงแล้วแบบเออโอเคอาการลูกดีขึ้นอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะชัวร์อีกว่ามันน่าจะใช่สิ่งนี้ไหมลองกลับมากินอีกถ้าสมมุติเราลองกินอีกแล้วลูกก็มีอาการแบบเดิมอีกเออสิ่งนี้น่าจะแบบเออน่าจะเป็นตัวปัญหาคุณก็อาจจะต้องแบบว่าลดการกินหรือไม่ต้องกิน